สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้อง อ่ะสายสายมื้อนี้พ้อกันเนาะ ช่วง จะเที่ยงมันจะเที่ยงแล้วพี่น้อง เฮ็ดหยังเยบนเฮ็ดหยังนี่เปิดคลิปขึ้นคือเห็นอันนี้วะติ พี่น้องยายบลมาถอดพิมพ์ นะคะ ถอดพิมพ์ ที่ยายบลทดลองเฮ็ดกระถางปูนหมู่บ้านนี่เนาะ กระถางใบใหญ่เบ้อเลอเลยพี่น้อง อ่า กระถางใบใหญ่เบ้อเลอเลยแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวเล็ก พี่น้องยัง ยังบ่นั่นดอกอ่ายายบลเพิ่งจะถอดออกจากพิมพ์เดี๋ยวเฮาจะได้มา เดี๋ยวเฮาจะได้ตกแต่งพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะได้ตกแต่งว่า อ่ามันจะแข็ง คงทน เหนียวแน่นสักเท่าใดเนาะ ยายบลถอดออกจากพิมพ์แล้ว เป็นกระถางใบใหญ่เลยทีเดียวพี่น้อง กระถางปูนเด้อเป็นกระถางปูน บ่กล้าทายให้เบิ่ง อ่าบ่กล้าทายให้เบิ่งว่า ผลงานที่สิออกมาน่ะมันสิเป็นจังได เนาะ ยายบลมาเฮ็ดอยู่ข้างบ้านพี่น้อง งามบ่ เป็นกระถางปูน ทำด้วยซีเมนต์ นะคะทำด้วยซีเมนต์ จับกลีบ จับกลีบจับกลีบซี่หลักนะคะพี่น้อง ยายบลเฮ็ดจับกีบซี่หลัก เฮ็ดจับกีบซี่หลัก อันนี้ก็เป็นตัวเล็กนะคะอันนี้เป็นตัวเล็ก จับกีบซี่หลักคือกัน นะคะพี่น้อง เอาตั้งไว้เทิงไห <laughs> เดี๋ยวยายบลจะได้มาตกแต่งตกแต่งแบบใดบัดนี้เขาก็จะได้เคลือบด้วยปูนอีกพี่น้อง เคลือบหนาๆมันจะได้แข็งแรงมันจะได้ อ่าคงทนแข็งแรงกว่านี้นะคะเป็นกระถางประดับนะคะ ใส่ไม้ดอกไม้ประดับโชว์หน้าบงหน้าบ้านได้เดี๋ยวเขาจะตกแต่งแบบใดตกแต่งด้วยสีได้พี่น้อง เขาก็จะทาสี เฮ็ดแบบเปลือยน้ำอหย่างน้ำจังสีนะพี่น้องอืม งามบ่ งามบ่พี่น้องงามบ่ ถอดออกจากพิมพ์แล้วเรียบร้อย จริงๆแล้วก็ มันจะถอดได้ช่วงประมาณบ่ายสอง แต่ว่ายายบลเห็นว่ามันแห้งมันแห้งแล้วนะคะเพราะที่จะถอดเลยได้ยายบลก็เลยถอดออกพี่น้อง สวยงามสวยงามอารามตาเลยพี่น้องโอ้พึงพอใจมาก เดี๋ยวยายบลจะเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้ละเดี๋ยวก็จะเอาไปอ่าตกแต่งแล้วจะเอาไปไว้ที่ร้านพี่น้องจะเอาไปไว้ที่ร้าน ขายพร้อมปลูกต้นไม้เจ้าของพร้อม ใบใหญ่เลยนะคะใบนี้ใบใหญ่ บรรจุดินได้เป็นสองถุงสองถุง ที่เขาแพ็คขายแล้ว สองถุงดินขายไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกันเดี๋ยวจังค่อยจะลง จะลงอ่าอันใหม่อีก เมื่อวานนี้ได้ตัวเล็กกับตัวนั้นเออแล้วก็ได้ตัวนี้ยายบลแช่น้ำไปอยู่นี่พี่น้อง เฮ็ดกระถางแบบ นี่นะคะพี่น้อง ตัวนี้เป็นกระถาง ที่ทำจาก ตัวนี้ถอดพิมพ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกระถางที่เฮ็ดจากอัน กับตะกร้าตะกร้าพลาสติกพี่น้องตัวนี้ แส่เฮาแส่น้ำนี่ได้พิมพ์มันพี่น้องนี่พิมพ์มัน นะพี่น้องบัดนี้กินข้าว กินข้าวด้วยกัน แม่นมือการเบิดเลยวะจับปูนหลาย ต้ม ต้มเปื่อยต้ม เครื่องในงัว มันเป็นเครื่องในงัวมันนี่อย่างมันกับพ่อ
ต้องดู
ฮะ
ต้องดู
พุงงัว
บ้านพ่วงพ่วง
เจ้าผ่าผ้า กินเหล้าเฮ็ดงานต่อเพียง ลูกหลานไปอยู่เหมือนนี่มิตรจีเขาพากันไป
ป้าอะไรมันไปไหน
เขาไปแห่บุญกฐินบ้านลินฟ้า แห่บุญกฐิน
โอ้
เอาซาเล้งไปน้ำหมดแล้วให้ทิพเอา ซาเล้งใส่ดินมาให้ไอ้ถุงไอ้ถุงสร้างดิน ปลูกต้นไม้ ให้มันใส่น้ำ ไปโฮมลงท่านน้ำเขาน้ำ เขาขอลงท่านมากก็เลยออกซอยเขา น้ำผลไม้ ช่วงมีบุญกฐินพี่น้อง เมื่อละวัดสองวัด จูเจียวค่ะพา ที่แล้วสิแต่งกระถาง ลมว่อยๆแล้ว ป่าลงตีลงตอนไปถึงหยังบ่เหมือนเสาไซอ่ะ เป็นอึ้งตึงเป็นปวดหัวเป็น ตาก็เหมือนลุกขึ้น ตาตึงมันนั่นพี่น้อง ตาไหลบ่เศร้า ตื่นขึ้นมานั่งกินกาแฟนั่งเฮ็ดผ้า ในหมวกใบหนึ่งแล้ว ลม ลมวีวีแล้วพี่น้องเลย รถสิบล้อแล่น เสียงดังดังรถแจดินแจทราย น้ำขึ้นกับบึ้มบึ้มอยู่ บางคนต้ม ต้มเครื่องในต้มเนื้อเปื่อย เพิ่นก็จะปรุงเป็นต้มแซ่บ สดน้ำ แต่ยายบนมามักพี่น้อง มัก ตำแจ่วจำเอาของพี่น้อง อิ่มละ ผมทำนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่หิวมันนี่ บ่เบิด อืม ขับและเสียงรถ